กินเที่ยวทั่วไทยนะครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ห้องอาหารจีน Man Ho ที่โรงแรม JW Marriott Bangkok หรือว่ากรุงเทพนั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นบรรยากาศที่ผมคิดว่าได้บรรยากาศจีนๆมากทีเดียวนะครับแล้วก็ติดถนนใหญ่ด้วยนะครับที่ถนนสุขุมวิทนะครับลงรถไฟฟ้าเพลินจิตก็เดินย้อนกลับมานิดหน่อยเองนะครับตอนนี้ผมอยู่กับเชฟสมพงศ์นะครับสวัสดีครับเชฟครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็สวัสดีน้องๆทั้งสองคนด้วยนะครับเอาละครับวันนี้เพื่อให้เกิดความรวดเร็วแล้วก็ใช้เวลานี้ให้คุ้มค่านะครับเจ้าสิ่งที่อยู่ข้างหน้าผมนี่ก็คือเป็นอาหารขึ้นชื่อเป็น signature dish ของที่นี่เลยนะครับนั่นคือเป็ดปักกิ่งนะครับสีสันสวยงามรูปทรง
ใช่ครับ เป็ดปักกิ่งครับ
อวบอิ่มอวบอัน <laughs> นะครับลักษณะการดูเป็ดนี่เราจะดูยังไงครับว่าเป็ดนี่มันมีความโดดเด่นความ น่าสนใจน่ารับประทานดูยังไงตัวนี้ผมรู้สึกว่าตัวใหญ่กว่าทั่วๆไป
ครับ
ครับ
เพราะเราใช้ไปตอนนี้ประมาณ3 โลครึ่งครับ
3.5 โล
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นขนาดใหญ่
ครับ
นะครับแล้วก็ไปผ่าน การย่าง
กำยากกับ การเป่าให้ตอนเพื่อไม่ให้หนังมันติดกับไอ้ ตัว
เพราะสำคัญของเป็ดปักกิ่งนี่คือต้องเฉือนหนัง
ครับ
นะฮะให้ติดมัน เป็นไขมันใต้ผิวหนัง
ครับ
แล้วก็ติดกับเนื้อนิดๆนะ <laughs> พูดเหมือนรู้เยอะนะ <laughs> แต่ว่าจริงๆก็คุยกับเชฟก่อนนะครับมาคุยกันดีกว่านะครับมาลุยกันเลยดีกว่านะครับจะมีเครื่องเคียงก็คืออาจจะเป็นติ่มซำบ้างนะครับวันนี้มีอะไรบ้างครับเชฟครับ
มีซาลาเปาไส้ครีมครับ
ซาลาเปาไส้ครีม
ซาลาเปาไส้หมูแดง
ไส้หมูแดง
แล้วก็มีขนมจีบ
ขนมจีบนะครับแล้วก็
แล้วก็ฮะเก๋าครับ
ฮะเก๋านะฮะ
ครับ
เอาละครับทีนี้ก็เริ่มจากตรงนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเชฟสอนผมหน่อยแล้วกันนะครับรับมีดมาคมแล้วนะเราต้องทำไงฮะจับผ่าครึ่ง
ครับ ผ่าขึ้นตรงนี้บางเดียวครับ
ผ่ายังไม่ทะลุใช่ไหมฮะ
ครับไม่ต้องทะลุครับ
นะฮะนี่เป็นครั้งแรกนะครับ
ครับ
โอ้โหฝีมือนุ่มนวลมากนะครับ นี่นะฮะ น่าสนใจนะฮะแล้วก็ทำเป็นตารางแล้วก็เอาตามแนวย้อน
ทำ ผ่าตรงนี้ก่อนครับ
เนี่ย
ไม่ครับเอาตามให้ตีเส้นมาตรงนี้ก่อน
อ๋อนี่นะ โอเคตรงนี้เอาตรงนี้นะฮะอย่างนี้นะฮะ
นี่ครับตีเส้นมาตรงนี้เลย
โอเคโอเคครับ ไม่มีการซ้อมนะฮะไม่มี stand in นะฮะ <laughs> เล่นเองเจ็บเองนะฮะ เอาละเป็ดมันก็ไม่ว่าอะไรนะครับแล้วก็มาทางนี้นะครับ
ใช่ครับ
สนุกดีนะฮะท่านผู้ชมฮะแล้วก็น่ารับประทานด้วยนะฮะ แต่ว่าก็อยากให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับนี่ไม่ใช่โอกาสที่จะใครนี่เป็นโอกาสพิเศษนะฮะที่ไม่ใช่ใครๆจะทำได้นะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมบอกว่าอุ้ยดูรายการนี้แล้วมาถึงเชฟเอาเป็ดมา
แต่มันจะขายตรงนี้
อยากทำเองบ้างนะครับ แต่ก็ทำได้ก็คือว่าก็ ซื้อเป็ดไป เราเปิดโอกาสให้ท่านผู้ชมที่เป็นลูกค้าเราเนี่ย สามารถที่จะหั่นเองนี้ได้ไหมฮะ
ได้ครับ
โอ้โหได้ด้วยนะฮะ
ครับ
แต่ผมว่าดีที่สุดก็ให้เชฟหั่นดีกว่านะ <laughs> เชฟขำเลยนะ <laughs> ตีเป็นตารางแบบนี้นะฮะโอ้โห
ครับ
ปกติแล้วกลิ่นหอมมากนะครับ เป็นฮะความคล่องแคล่วฝีมือพอใช้ได้นะเชฟ
ครับ
นี่แต่ผมไม่แย่งงานเชฟนะเชฟไม่ต้องห่วง <laughs> ผมยังรักที่จะรับประทานมากกว่ารักที่จะทำนะฮะ โอเคนะครับหลังจากนั้นแหละครับก็เฉือนออก
เฉือนข้างบนดีครับ
เฉือนข้างบนออก
ครับ
เนี่ยนะอาเชฟทำดีกว่า
แล้วแต่คุณอีถนัด
<laughs> อันนี้มันเริ่มยากแล้วเริ่มยากแล้ว อ๋อนี่คือแงะออกมา
ถ้าเราเริ่มต้นตัวแรกก่อน
อ๋อนี่แงะเขาเรียกอะไรนะค่อยๆเฉือนค่อยๆแล่เนื้อเฉือนหนังออกมาบางๆนะฮะ
แล้วก็เฉือนใช่ครับ ครับ อย่างนี้ครับ
โอ้หอมมากแล้วเดี๋ยว น้องสองคนห่อเป็นไหมครับ
ครับเป็นครับ
เป็นนะฮะ เชฟรีบบอกเลย <laughs> เดี๋ยวเชฟ train ให้ นี่นะครับมันก็จะ นี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเดี๋ยวผมให้ดูเนื้อดูหนังดูเนื้อและหนังนะฮะที่นี่คือลักษณะของ สิ่งที่ทำออกมานะครับนี่คือ ลักษณะก็จะมีไขมันติดอยู่นิดหน่อยแต่หลักๆเนี่ยก็คือจะทานหนัง ที่กรอบๆความสามารถความยากมันอยู่ตรงนี้นะฮะคือทำให้มันกรอบนอกนุ่มในแล้วก็เอาแป้งนะครับ
แป้งตัวนี้ครับ
แป้งมาอย่างนี้นะฮะ มาห่อกับอะไรบ้างครับเชฟครับ
มีต้นหอมกับแตงกวาครับ
ต้นหอมกับแตงกวาอันนี้
เอาไปใส่ก่อน
แตงกวาอันนี้ต้นหอม
ครับ
ก็วางนะครับ วางเรียงเดี๋ยวค่อยๆวางนะครับ
ครับ
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนิดหนึ่งนะฮะก็คือลักษณะนี้ นี่ก็วางขวางไว้อย่างนี้
ครับ
นะครับแล้วก็ต้องราด
ต้องราด ซอสข้างในเลยครับ
ซอสข้างในอย่างนี้นะครับ
ครับ
เร็วไปหน่อยนะฮะเดี๋ยวค่อยๆนี่นะฮะก็แล้วแต่ว่า ราดอย่างนี้นะฮะปื๊ดปื๊ดอย่างนี้นะฮะ โอ้โหสวยงามมากนะฮะ แล้วก็ห่อม้วนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
เชิญครับ นี่ความคล่องแคล่วความทะมัดทะแมงความเป็นมืออาชีพนะครับ <laughs> เอาละเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้หนึ่งคำแล้วครับนี่คือหนึ่งคำนะครับสำหรับ เป็ดปักกิ่งขึ้นชื่อของ Man Ho นะครับอาหารขึ้นชื่อนะครับของ Man Ho นะครับที่ JW Marriott มาให้กับท่านผู้ชมได้สัมผัสตรงนี้นะครับตัวหนึ่งเนี่ยน้ำหนักสูงสุดที่เคยทำเนี่ยตัวใหญ่สุดนี่ประมาณกี่กิโลฮะ
ตัวใหญ่สุดประมาณ3 โลครึ่งแค่นี้นะครับเพราะว่าที่
3 โลครึ่งประมาณนี้ นี่คือตัวใหญ่สุด
เราใช้เป็ดเชอรี่ใช่ครับ
อ๋อเป็ดเชอรี่
ครับ แต่
เป็ดเชอรี่
ถ้าบางที่เขาจะใช้เป็ดเขาจะใช้ห่านจะตัวใหญ่กว่านี้
อ๋อใช้ห่านแต่ถ้าเป็ดมันจะเป็นของจริงของแท้มากกว่าแต่มันก็เป็ดจริงช่วงท้ายรายการนะครับเราก็มีคำถามให้ท่านผู้ชมร่วมสนุกนะครับเพื่อมอบเป็น
ครับ
gift voucher มารับประทานอาหารที่นี่นะครับคำถามก็คือถามว่าเป็ดที่ใช้เนี่ยนะครับมีชื่อเล่นว่าอะไร <laughs> ไม่ใช่นะครับเป็ดที่นำมาใช้เนี่ยนะครับเป็นเป็ดชนิดอะไรครับเรียกง่ายๆว่าเป็ดอะไรนะครับกอไก่ เป็ดปักกิ่ง
ครับ
ขอไข่เป็ดอีสานคอควายเป็ดเชอรี่งองูเป็ดกรุงเทพนี่นะครับมี choice ให้เลือกด้วยนะฮะขำใหญ่เลยนะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับท่านผู้ชมที่ตอบมาทาง Facebook นะครับเราก็สามารถที่จะมี ของรางวัลให้แต่ว่าก็ต้องผ่านการคัดสรรคัดเลือกจากคณะกรรมการก่อนนะครับเวลาหมดลงแล้วพวกเรา4คนลาไปก่อนมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ
True Vision Junior Golf Tour เดินทางมาถึงขวบปีที่ 13